รถคันใหญ่มากครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ อยู่กับช่องคนจร ไทยแลนด์นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาไปขนกากดินนะครับ หรือเป็นกากมันนะครับ เอามาทำปุ๋ยครับ เอาไปใส่ที่นาครับ ที่นาที่เกรดใหม่นะครับ ส่วนคอกตัวนี้ผมก็เสริมขึ้นมาครับ ช่วงสีส้มนะครับ เสริมขึ้นมาประมาณ 40 เซนครับ เราจะไปดูกันครับว่าจะขนได้กี่ตันครับ ก็ที่เราจะไปก็อยู่ที่โรงมันนะครับ โรงแป้งครับ ระยะทางก็ไกลอยู่ครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราออกเดินทางกันเลยครับ ตอนนี้ก็ 8 โมง 20 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงแป้งเลยครับ ตอนนี้ก็ถึงทางเข้าโรงแป้งแล้วครับ เดี๋ยวพามาดูราคามันนะครับ ปัจจุบันครับ 30% ครับ 2 บาท 2 บาท 25 ครับ 25% นี้ 2 บาทครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสักหน่อยก็จะถึงโรงแป้งแล้วครับ รถเยอะมากครับทุกคน โอ้ รถเยอะมากครับ น่าจะ 2-3 วันครับ กว่าจะได้ขายนะครับ ต้องมานอนรอครับ มีแต่รถพ่วงครับ รถใหญ่ๆ ครับ 10 ล้อ มีทุกขนาดรถครับ รถอีแต๊ก รถสี่ล้อเล็กก็มีครับ รถกระบะเล็กครับ เดี๋ยวเราไปแลกบัตรก่อนครับ ก็ได้บัตรมาแล้วครับ ต่อไปเราก็ จะไปชั่งน้ำหนักรถก่อนครับ เยอะมากครับ รถที่มารอขายมันนี่เยอะมากครับ เดี๋ยวเราชั่งน้ำหนักครับ ชั่งน้ำหนักเสร็จก็เราก็จะไปเอาของเลยครับ โอ้เมื่อก่อนเยอะมากครับ เมื่อก่อนกากดินเยอะมากครับ แต่ทุกวันนี้คนมาเอาเยอะครับ เหลือนิดเดียวเองครับ เขาเอาไปทำปุ๋ยบ้างครับ เอาไปเพาะเห็ดบ้างครับ อันนี้ก็ทำการยกให้นะครับ ตักมาให้แล้วครับ รถคันใหญ่มากครับ บุงกีหนึ่งก็เกือบเต็มแล้วครับ โอ้โห ลืม โอ้ย ลืมยัดผ้าแยงให้ ลืมเอาผ้าแยงใส่ข้างในครับ มันออกมาข้างนอกครับ เลยใส่ได้ไม่เต็มที่ครับ ข้างหลัง ล้นออกมาตั้งเยอะครับ ข้างหลังถ้าใส่ผ้าแยงดีๆนี่ใส่ได้ตั้งเยอะครับ เนี่ยครับใส่ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับ แต่ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ครับ เดี๋ยวจะลองเอาไปชั่งดูครับว่ามันได้กี่ตันครับ เมื่อก่อนนี้เยอะมากครับตรงนี้ กากดินนะครับเมื่อก่อนเยอะมาก เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับ ดูครับเหลือนิดเดียวเอง เขามาเอาไปเยอะครับ เขาเอาไปใส่ที่นาครับ ใส่ที่นาใส่ ปลูกอ้อยปลูกมันอย่างเงี้ยครับมันจะสวยมากครับ ปลูกข้าวครับอันนี้ผมก็เอาไปใส่นาข้าวครับ เผื่อมันจะ ช่วย จะได้ประหยัดพวก สารเคมีบ้างครับปุ๋ยพวกเคมีครับ อาจจะใช้น้อยลงครับ ใช้พวกแบบนี้ดีกว่าครับ ดูมันครับ มันเยอะมากครับ เขา คนมารอขายมันนี่นอน2 วัน 3 วันนะครับ กว่าจะได้ขายครับ รถเยอะมากครับ มาจากหลายพื้นที่ครับ เดี๋ยวเราเอาไป ชั่งกันครับ เนี่ยครับคันนี้ก็จะมาเอาเหมือนกันครับ มาเอากากดิน เห็นมาเอา เขาก็มาเอาเรื่อยๆครับ ลุงมาเอาไปทำอะไรครับ
ฮะ
เอาไปทำอะไรครับ
เอากากดิน
เอาไปทำอะไรครับ
เอาไปใส่หน้า
เอาไปใส่นา
ในที่ปลูกมันนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อครับ
ได้แล้วเนาะ
ครับ เพิ่งมาเอาบ่ครับ
เพิ่งมาเอา
อ๋อ
ว่าเอามันมาขายแล้วก็อยู่ว่างๆกันเลยว่า เอากลับคืนไปแบบนั้น
อ๋อครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาไปชั่งกันครับ
เอาไปใส่อะไรกันดิ
เอาไปใส่นาครับ
ใส่หน้า
ครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักที่ได้มาครับ น้ำหนักบรรทุก น้ำหนักบรรทุกอยู่ที่นี่ครับ 6,170 ครับ จำนวนเงินก็ 185 บาทครับ ตันละ 30 บาทครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันเลยครับ ก็ มาถึงที่นาแล้วครับ เนี่ยครับ ที่ ทำเสร็จแล้วครับ ปรับที่นาอะไรเรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็จะเอา กากมันมาใส่ครับกากดินนะครับ ทำเป็นปุ๋ยครับ ไม่รู้จะดำ ลงหรือเปล่าครับ เพราะว่า มันจะออกเหนียวเหนียวหน่อยครับ คอยดูกันครับ ก็ไหลลงดีอยู่ครับ เมื่อก่อนมันจะหนืดๆนะครับ ไม่ค่อยลงเลยครับ ต้องเอาจอบมาขุดลงครับ อันนี้มันโอเคถือว่าไหลลงอยู่ครับ หมดแล้วครับ ไหลลงมันหมดเลยครับ ลืมเอาตอนไปลืมเอาพะแยงเข้าข้างในครับ เลยใส่ได้มาไม่เยอะครับ ได้แค่6 ตันเองครับ เรียบร้อยครับ กะว่าน่าจะไปเอามาอีกรอบหนึ่งครับ นานี้ยังไม่ได้ใส่ครับ นานี้ก็ปรับเสร็จแล้วครับ ปรับพื้นที่เสร็จแล้วครับ ก็ 6 ตันก็หมดไป 100 กว่าบาทเองครับ 180 กว่าบาทครับ 185 บาท ก็ผมว่าก็คุ้มอยู่ครับ ตันละ 30 บาท เอามาใส่นาครับ เดี๋ยวก็จะเคลียร์ให้มันทั่วๆ นาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ